สวัสดีครับทุกคน เราจะมาดู 5 อันดับนายประตูที่เหนียวที่สุดใน PES Mobile นะครับ และเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า 5 อันดับประตูที่ผมจัดมา มันจะมีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 5 ได้แก่แทนสเตเกนนะฮะ จากที่ผมได้ลองใช้ดูแล้ว การยืนตำแหน่งของสเตเกนนี่คือดีมากนะฮะ ลูกเซฟลูกปัดนี่ดีมาก แต่ข้อเสียของสเตเกนคือ เวลาเขายิงมามันจะชอบแบบจับอยู่ในมือไม่ได้ครับ แบบจับคามือไม่ได้ มันต้องปัดอย่างเดียวอ่ะ แล้วก็ลูกออกมันตัดบอลนี่ก็ดีมากฮะสเตเกนถือว่าใช้ได้เลย แต่บางทีก็อาจจะเหลอนิดนึงนะฮะสเตเกนก็แล้วแต่สถานการณ์ ถ้าฟอร์มแมตขึ้นนะแมตหัวขึ้นเลยคือโคตรดีโคตรดีเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะ อันดับที่ 4 ได้แก่ดาวิด DKR นะฮะ จากที่ผมได้ไปลองเล่นดูแล้ว ดาวิด DKR เนี่ยฮะ เป็นคนที่โอ้โหชอบมีลูกเซฟปาฏิหาริย์ให้เห็นนะฮะ ลูกจอๆนี่ DKR เก็บกินหมดเลยฮะ โอ้โห คือแบบเขาเปิดมาแล้วกองหน้าฝั่งเขาหม่ง DKR ปัดหมดเลยฮะ แล้วก็การรับส่งบอลก็ดีนะฮะ การออกมาตัดบอลก็พอใช้ได้ แต่ก็อาจจะไม่เท่าสเตเกนนะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โคตรเหนียวเหมือนกันนะฮะ ดาวิด DKR ลองไปใช้กันดูนะฮะ โอเคครับ เราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่ 3 ได้แก่ยานโอบักนั่นเองนะครับผม จากที่ผมได้ไปลองเล่นมาดูแล้ว ยานโอบักเซฟดีฮะ ปิดมุมดีฮะ ออกบอลดีฮะ แต่ข้อเสียของโอบักคือไม่ค่อยชอบออกมาตัดบอลนะฮะ คือเป็นแบบสายเฝ้าเสาอ่ะ คือไม่ชอบออกมาตัดบอลเลย เราต้องบังคับให้มันออกมาตัดบอลเองนะฮะ แต่บางทีบังคับออกมาตัดบอลปุ๊บมันก็ตัดไม่ได้ดีแนะนำให้แบบไปยืนเฝ้าเสาดีกว่านะฮะ นอกจากนั้นก็ดีหมดนะฮะ ยานโอบัก เดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยฮะ อันดับที่ 2 ได้แก่โอลิเวอร์คานนั่นเองนะฮะ ส่วนตัวที่ผมไปลองเล่นมาแล้วโอลิเวอร์คานนี่รับลูกใกล้ๆได้ดีมากนะฮะ ลูกแบบเข้าฮอตเขาเข้าฮอตมาโอลิเวอร์คานรับได้โคตรดีฮะ แล้วก็ลูกปัดแบบลูกไม่ค่อยสูงมากนะฮะ ลูกแบบกลางๆหน่อยอ่ะ ก็โอลิเวอร์คานนี่ได้หมดเลยนะฮะ ส่วนข้อเสียของโอลิเวอร์คานก็คือ พลังกระโดดน้อยฮะ เวลาเขายิงลูกโด่งๆมาแรงๆ อย่างเช่นโรมินิเก้ยิงมาแรงๆ โอลิเวอร์คานชอบรับไม่ได้ฮะ อันนี้คือข้อเสียของโอลิเวอร์คานเลยนะฮะ แล้วก็ลูกออกมาตัดบอลอะไรต่างๆ ก็ทำได้ดีหมด โอเคครับ เราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะ อันดับที่ 1 ได้แก่ ปีเตอร์เช็คนั่นเองนะฮะ จากที่ผมได้ไปลองเล่นดูแล้ว พวกลูกแบดเขายิงมาไกลๆอ่ะ อย่างเช่นเมสซี่ปั่นโค้ง ไม่แค่ปั่นโค้งอะไรแบบนี้ ปีเตอร์เช็คชอบปัดได้นะฮะ แล้วก็ลูกแบด ยิงพุ่งๆมาปีเตอร์เช็คก็เก็บหมดฮะ แล้วก็ลูกเข้าฮอตมาปีเตอร์เช็คก็ได้นะ ผมว่า มันก็เหนียวเลยล่ะ จากที่ผมได้ไปลองเล่นดู ก็ใช้ได้ครับปีเตอร์เช็ค แต่ปีเตอร์เช็คก็มีข้อเสียเหมือนกันนะฮะ คือไม่ออกมาตัดบอลนะฮะ ก็จะไม่ออกมาตัดบอลเหมือนสเตเกนโอลิเวอร์คาร์อะไรแบบนี้นะฮะ ก็อย่างอื่นก็ดีหมด ผมเลยให้เป็นอันดับหนึ่งฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ 5 อันดับผู้รักษาประตูที่เหนียวที่สุดใน PES Mobile 2021 นะฮะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่า ทั้งที่จัดอันดับมาทั้งหมดนี้ คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะ อย่าดราม่ากันเด้อ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ